สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้บนหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งนะครับแล้วก็ตามสื่อแทบจะทุกสำนักทุกฉบับเลยก็ว่าได้ครับมีภาพของพระสงฆ์ที่นั่งอยู่บนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวท่ามกลางข้าวของเครื่องใช้แบรนด์เนมราคาแพงมากมายนะครับก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นท่ามกลางความคับข้องสงสัยนะครับของชาวพุทธว่าเป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับ
ค่ะก็ร้อนถึงทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะที่ออกมาชี้แจงค่ะว่า
ครับ
หากมีการครอบครองสิ่งของเหล่านี้อยู่จริงเนี่ยนะคะก็อาจจะผิดอาจาระของพระสงฆ์ได้เพราะถึงแม้จะเป็นสิ่งที่ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะคะจัดหาไว้ให้พระสงฆ์ก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดนำมาใช้เนี่ยก็เป็นภาพที่ดูไม่เหมาะสมอยู่ดีนะคะ
ครับ ก็เช่นเดียวกับกรณีของพระสงฆ์นะครับที่ขับรถขับราเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นพาหนะประเภทไหนก็ตามที่เคยมีการวิพากษ์วิจารณ์กันมาแล้วอย่างกว้างขวางว่าสามารถจะทำได้หรือไม่อย่างไรครับซึ่งกรณีนี้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเคยชี้แจงไว้ว่าการที่พระสงฆ์ขับรถยนต์เองนั้นถือว่าไม่เหมาะสมครับเนื่องจากจะทำให้ดูไม่สำรวมแล้วก็จะเป็นภาพที่ไม่ดีในสายตาประชาชนแต่ถ้าเกิดพิจารณาหรือว่ามองตามหลักของพระธรรมวินัยก็ถือว่าไม่ผิดนะครับ
ค่ะเรื่องนี้เปิดเผยอยู่ในหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะคะโดยการที่พระสงฆ์จะขับรถยนต์เองได้นั้นต้องขึ้นอยู่กับเหตุผลด้วยค่ะอย่างเช่นพระลูกวัดป่วยหนักแล้วก็ไม่มีลูกศิษย์นะคะขับรถขนของในวัดที่กำลังก่อสร้างเป็นต้นซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ววัดในประเทศไทย90%นะคะจะมีลูกศิษย์ก็ควรที่จะให้ลูกศิษย์ขับรถให้จะเหมาะสมกว่านะคะ
ครับ ใช่ครับโดยทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ให้ข้อสังเกตนะครับว่าการที่พระบางรูปนั้นขับรถเนี่ยให้ประชาชนสันนิษฐานไว้ก่อนเลยครับว่ามีเหตุให้น่าสงสัยแล้วก็ให้แจ้งเตือนต่อเจ้าหน้าที่บ้านเมืองหรือว่าแจ้งเจ้าคณะผู้ปกครองหรือว่าแจ้งทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนะครับให้ช่วยตรวจสอบในเบื้องต้นก่อนมาถึงอีกกรณีหนึ่งครับที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เช่นกันก็คือการที่พระสงฆ์นั้นอาจจะไปถูกเนื้อต้องตัวมารดาหรือว่าคุณแม่ที่กำลังป่วยว่าสามารถจะทำได้หรือไม่นะครับ
ค่ะกรณีนี้นะคะพระชั้นผู้ใหญ่ค่ะยืนยันว่าไม่ผิดวินัยสงฆ์นะคะเพราะว่าบิดามารดาถือเป็นพระอรหันต์ที่ภิกษุสามารถแตะต้องตัวดูแลได้ยามที่ท่านเจ็บป่วยนะคะเช่นเดียวกันกับการที่พระภิกษุนะคะเห็นเด็กหญิงจะวิ่งออกนอกถนนโดยรถชนเนี่ยนะคะก็เอามือเนี่ยไปจับแขนเด็กเอาไว้ก่อนอันนั้นก็อยู่ที่เจตนาว่าจะช่วยชีวิตเด็กหญิงไว้อันนี้ก็ทำได้นะคะหรือพระภิกษุนะคะพบหญิงกำลังจะจมน้ำแล้วก็บริเวณนั้นไม่มีคนอื่นช่วยได้เลยการที่พระภิกษุจะช่วยดึงหญิงขึ้นมาจากน้ำโดยเจตนาจะช่วยชีวิตนั้นก็สามารถทำได้นะคะ
ในทางกลับกันนะครับสีกาหรือว่าผู้หญิงเนี่ยครับสามารถจะถูกเนื้อต้องตัวพระสงฆ์ได้ในบางกรณีเช่นกันอย่างเช่นในกรณีของทันตแพทย์หญิงที่ทำฟันให้กับพระภิกษุสงฆ์นะครับหรือแม้แต่นางพยาบาลที่ทำการดูแลพระภิกษุสงฆ์อาพาธอันนี้ก็ให้ดูเรื่องของเจตนาแล้วก็หน้าที่เป็นสำคัญครับ
ใช่ค่ะพูดถึงหน้าที่ที่ควรปฏิบัติแล้วเนี่ยนะคะคนรุ่นใหม่รุ่นหลังๆเนี่ยทราบกันหรือไม่ว่า มีวิธีการปฏิบัติต่อพระสงฆ์อย่างไรบางทีเนี่ยวัยรุ่นรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่ทราบเวลาเห็นพระสงฆ์เราต้องทำยังไงนะทำตัวไม่ถูกใช่ไหมคะแต่ว่าเท่าที่ทราบเนี่ยก็คือถ้าเกิดเวลาใส่บาตรเนี่ยให้ถอดรองเท้าจริงๆยังมีข้อปฏิบัติอื่นๆอีกมากมายเลยวันนี้มีมาฝากกันนะคะ
ครับ ครับ มาดูกันเป็นข้อมูลตุนไว้หน่อยนะครับเรานำมาจากบทความระเบียบปฏิบัติการแสดงความเคารพต่อพระสงฆ์ในเว็บกัลยาณมิตรครับเริ่มจากหากคุณต้องไปงานบุญแล้วก็มีพระสงฆ์เดินมานะครับในขณะที่เรากำลังนั่งเก้าอี้อยู่ชาวพุทธเนี่ยครับนิยมลุกขึ้นยืนรับและเมื่อท่านเดินผ่านมาตรงหน้าก็นิยมน้อมตัวลงยกมือไหว้ครับหลังจากนั้นเมื่อท่านนั่งลงเรียบร้อยแล้วจึงนั่งลงตามเดิมแต่ถ้าเป็นกรณีที่เรานั่งอยู่กับพื้นก็จะนิยมลุกขึ้นยืนรับจะแค่ยกมือไหว้หรือกราบก็เป็นแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับที่อยู่ในสถานที่นั้นเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะมาถึงการให้ที่นั่งแก่พระสงฆ์ในงานบุญต่างๆนะคะจะนิยมจัดอาสนะสงฆ์หรือเก้าอี้ไว้ต่างหากนะคะแต่หากสถานที่ใดก็ตามค่ะไม่ได้จัดเตรียมที่นั่งเฉพาะพระสงฆ์ไว้หากท่านเดินมาเนี่ยนะคะต้องลุกหลีกให้พระสงฆ์ได้นั่งเก้าอี้แถวหน้าทั้งนี้นะคะหากมีความจำเป็นต้องนั่งข้างพระสงฆ์ค่ะผู้ชายนิยมนั่งด้านซ้ายของพระสงฆ์ส่วนผู้หญิงนะคะไม่ควรนั่งแถวเดียวกันหรืออาสนะยาวเดียวกันเว้นแต่กรณีจำเป็นจริงๆจะต้องมีบุรุษนั่งคั่นอยู่เท่านั้นนะคะ
ครับ ก็ในส่วนของการตามส่งพระสงฆ์นั้นนะครับก็จะต้องมีการดูแลนะครับแล้วก็ตำแหน่งกันให้ดีด้วยเหมือนกัน
ค่ะก็ถ้าเกิดเรานั่งเก้าอี้อยู่เนี่ยนะคะชาวพุทธนิยมลุกขึ้นยืนส่งท่านค่ะเมื่อท่านเดินผ่านมาถึงเฉพาะหน้านะคะนิยมน้อมตัวลงยกมือไหว้แล้วก็ถ้าเกิดนั่งกับพื้นนะคะนิยมไม่ต้องยืนส่งค่ะเมื่อท่านเดินผ่านมาถึงเฉพาะหน้านะคะนิยมกราบหรือยกมือไหว้ตามควรแก่กรณีทั้งนี้นะคะเจ้าภาพหรือว่าประธานในพิธีต้องตามไปส่งท่านจนพ้นบริเวณงานนะคะหรือจนกว่าท่านจะขึ้นรถพ้นออกไปจากบริเวณงานก่อนที่จะจากไปเนี่ยนะคะก็นิยมน้อมตัวลงไหว้ด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็สมมุติว่ามีพระสงฆ์เดินตามหลังมานะครับชาวพุทธควรจะหลีกทางเดินชิดข้างทางด้านซ้ายมือของพระสงฆ์ในลักษณะยืนตรงครับมือทั้งสองต้องประสานกันไว้ข้างหน้าและเมื่อพระสงฆ์เดินมายืนข้างหน้าก็นิยมน้อมตัวลงยกมือไหว้ถ้าเกิดท่านพูดด้วยก็นิยมประนมมือพูดคุยกับท่านนะครับแต่ถ้าเกิดไม่พูดด้วยก็ให้อยู่ในท่าปกติครับ
ค่ะส่วนวิธีเดินตามหลังพระสงฆ์นะคะตามข้อมูลก็บอกว่าให้เดินตามไปเบื้องหลังนะคะโดยให้เยื้องไปทางซ้ายของท่านนะคะเว้นระยะห่างสัก
ครับ
2-3 ก้าวนะคะและที่สำคัญกิริยาอาการเนี่ยต้องสำรวมด้วยนะคะ
ก็นำไปปฏิบัติกันด้วยนะครับ